ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้นะครับก็เกิดน้ำท่วมในบางพื้นที่ของจังหวัดนราธิวาสนะครับและขณะเดียวกันนะครับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ตำบลมูโนะนะครับก็เกิดความผวาเกรงว่าจะน้ำท่วมหลังพบแม่น้ำโกลกล้นผนังกั้นน้ำในส่วนของประเทศมาเลเซียนะครับก็ท่วมหนักต้องปิดด่านพรมแดนครับ ความคืบหน้าของแม่น้ำสุไหงโกลกที่ไหลผ่านตลาดมูโนะหมู่ที่ 1 ตำบลมูโนะอำเภอสุไหงโกลกนะครับเพื่อระบายลงสู่ทะเลด้านอำเภอตากใบมีปริมาณน้ำล้นผนังกั้นน้ำที่สร้างทดแทนผนังกั้นน้ำเดิมซึ่งถูกกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวกรากพัดพังเสียหายนะครับน้ำทะลักเข้าท่วมตลาดมูโนะสร้างความหวาดผวาให้กับชาวตำบลมูโนะว่าจะเกิดน้ำท่วมหนักอีกครั้งเป็นครั้งที่3นะครับหลังจากที่ผ่านพ้นวิกฤตโกดังเก็บดอกไม้ไฟระเบิดเพียง4เดือนเศษที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังไม่สามารถสร้างบ้านให้กับชาวตลาดมูโนะแล้วเสร็จและจากปริมาณน้ำในแม่น้ำโกลกอยู่ในสภาวะล้นตลิ่งในครั้งนี้ครับ
ทางด้านของนายเฉลิมชัยตรีนารินทร์ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 17 ได้แก้ไขปัญหาด้วยการนำดินมาถมพร้อมนำบิ๊กแบ็กมาวางเป็นแนวกั้นดินบริเวณสะพานจรดประตูระบายน้ำเป็นระยะทาง2ฟากฝั่งค่ะฝั่งละ200 เมตรซึ่งจำเป็นจะต้องวางเพื่อช่วยบริเวณสะพานและปิดเส้นทางถนนสายมูโนะตากใบเลียบกับแม่น้ำโกลกเป็นการชั่วคราวป้องกันไม่ให้น้ำในแม่น้ำโกลกไหลเข้าทะลักภายในบริเวณตลาดซึ่งจะสร้างความเสียหายต่อสภาวะเศรษฐกิจชาวบ้านยังไม่ได้ฟื้นตัวและปริมาณน้ำที่ล้นผนังกั้นน้ำในครั้งนี้มีปริมาณน้ำจำนวนหนึ่งที่ไหลอยู่ภายในของตลาดมูโนะแต่ยังไม่สูงมากนักยานพาหนะทุกชนิดสามารถที่จะสัญจรไปมาได้และน้ำท่วมขังโรงเรียนบ้านมูโนะต้องประกาศปิดการเรียนการสอนแบบฉุกเฉินค่ะ
นอกจากนี้แล้วนะครับผลพวงของแม่น้ำโกลกที่ล้นตลิ่งยังไหลทะลักเข้าท่วมพื้นที่เมืองรันตูปันยังรัฐกลันตันประเทศมาเลเซียนะครับซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับด่านพรมแดนสุไหงโกลกซึ่งเมืองรันเตาปันยังนะครับ มีปริมาณน้ำท่วมขังสูงนะครับทางเจ้าหน้าที่ทางการประเทศมาเลเซียก็ต้องประกาศปิดการเดินทางเข้าออกที่ด่านพรมแดนเป็นการชั่วคราวจนกว่าสถานการณ์น้ำท่วมจะคลี่คลายลงครับ